สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและหากท่านชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีกรกฎมาฟังกันค่ะดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้ท่านจะดีขึ้นจริงๆหรือไม่นะคะเพราะว่าดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวใหญ่ค่ะเป็นดาวที่ดีย้ายแต่ละครั้งนะคะท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลง นะคะและที่สำคัญค่ะในช่วงที่ผ่านมานะคะดาวพฤหัสย้ายแล้วโคจรผิดปกติส่งผลให้ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาค่ะท่านเหน็ดเหนื่อยและย่ำแย่การงานที่เคยราบรื่นกลับติดขัดมีปัญหานะคะการเงินก็ขาดสภาพคล่องมีรายจ่ายมากกว่ารายรับที่สำคัญมีรายจ่ายที่จะต้องจ่ายเป็นเงินก้อนเข้ามาหลายครั้งนะคะและผู้หลักผู้ใหญ่มองข้ามไม่ค่อยเห็นคุณค่าและคอยจ้องที่จะจับผิดแต่พอเข้าช่วงวันที่1ธันวาคมปี 2565 นะคะยาวไปจนถึงช่วงกลางเดือนเมษายนปี 2566 ค่ะนับจากนี้เป็นต้นไปดวงของท่านนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะผู้หลักผู้ใหญ่และคนรอบข้างค่ะจะกลับมาให้การช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันท่านจะได้ศึกษาหาความรู้สิ่งใหม่ๆบางท่านจะได้สัมผัสกับสิ่งใหม่ๆในสิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนนะคะบางท่านก็จะมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในสิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยเรียนรู้มาก่อนบางท่านจะมีการวางแผนการทำงานและการใช้ชีวิตเรียกได้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตสมัยนะคะไอเดียดีๆจะเกิดขึ้นเป็นระยะระยะสติปัญญาก็เฉียบแหลมการเงินก็จะไม่ติดขัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองจะมีเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นกับท่านนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสโคจรเดินหน้าเป็นปกตินั่นเองค่ะดาวพฤหัสคือดาวแห่งความโชคดีหากโคจรเดินหน้าก็มักจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะ อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นค่ะดาวพฤหัสเดินถอยหลังหรือว่าเดินวิปริตส่งผลให้ท่านนั้นพบเจอแต่เรื่องที่ย่ำแย่มีปัญหาเข้ามาบ่อยครั้งนะคะ ตั้งแต่วันที่1ธันวาคมเป็นต้นไปค่ะ ดวงชะตาเปิด ดวงกลับมาดีและโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ท่านจะได้ทำอะไรใหม่ๆค่ะ เช่นโปรเจกต์ใหม่ได้เริ่มต้นทำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากจะลงมือทำ ท่านจะได้รู้จักกับคนเพิ่มขึ้น จะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆ นะคะ ที่ท่านนั้นยังไม่ได้เคยสัมผัสมาก่อน บางท่านได้เริ่มต้นทำงานใหม่กับบริษัทใหม่ๆ ได้ร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆ ได้ร่วมงานกับหัวหน้างานใหม่ เพื่อนร่วมงานคนใหม่นะคะ บางท่านจะได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หรือ เพื่อที่ว่าเพิ่มศักยภาพในการทำงานของท่านนั้น ให้แข็งแกร่งขึ้น มีความรู้ที่แน่นขึ้นนั่นเองนะคะ ท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตค่ะ ช่วงนี้หากท่านอยากจะทำงานชิ้นไหนหรือว่าโปรเจกต์ไหน หรือว่าต้องการคำแนะนำในเรื่องต่างๆนะคะ ให้ท่านนั้นเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยค่ะ ทั้งที่บ้านและที่ทำงานนะคะ เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือท่านได้ หากที่ผ่านมาท่านชอบทำบุญนะคะ กตัญญูหรือว่าดวงตกดวงย่ำแย่ ในช่วงนี้ท่านจะดีขึ้น อะไรที่ท่านคิดว่าท่านจะต้องย่ำแย่ ท่านจะไม่แย่อย่างที่ท่านคิดค่ะ บุญเก่าที่ท่านเคยทำความกตัญญูที่ท่านมีนะคะ จะตามมาช่วยเหลืออุ้มชูท่าน ท่านจะได้ในสิ่งที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้ ท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยในทุกๆเรื่อง สิ่งใดที่ท่านเคยคิดอยากจะทำแต่ไม่มีโอกาสได้ทำ จากนี้ไปท่านจะมีโอกาสได้ลงมือทำ และหากท่านปรับเปลี่ยนมุมมองในการใช้ชีวิตเสียใหม่ ปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานและพลิกแพลงการทำงานเสียใหม่ ท่านจะดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรหรือว่าทำอาชีพอะไรก็ตามค่ะ หากมีการปรับเปลี่ยนท่านจะดีขึ้น โลกโซเชียลออนไลน์และเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ จะทำให้ท่านได้ในสิ่งที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ค่ะ หากอยากทำอะไรใหม่ๆ จงลงมือทำศึกษา จงลงมือทำและเริ่มศึกษาหาความรู้ได้เลยนะคะ อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ท่านจะมีจังหวะได้ลงมือทำในเวลาต่อมานั่นเองค่ะ หากอยากทำงานพิเศษ หรือว่าอยากทำอาชีพที่2ที่3ควบคู่กับงานประจำ ขอให้ท่านเริ่มมองหาช่องทางได้เลยนะคะ ท่านจะมีโอกาสได้ลงมือทำอย่างแน่นอน คนที่ท่านรู้จักบางคนค่ะ จะนำข่าวดีบางสิ่งบางอย่างมาให้ จะมีคนที่ท่านรู้จักนำสิ่งดีๆมาหยิบยื่นให้ หากท่านทำงานประจำนับจากนี้ไปนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเปิดโอกาสค่ะ ท่านมีดวงจะได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ๆ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่มีความสำคัญต่อหน่วยงาน หรือว่าองค์กรที่ท่านทำ ฉะนั้นถ้ามีใครเข้ามาหยิบยื่นข้อเสนออะไรให้ ท่านนั้นทำได้หรือไม่ได้ ขอให้ท่านรับทำเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งปฏิเสธนะคะ เพราะว่าวันข้างหน้าหากท่านติดขัดมีปัญหา จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยท่านนั่นเองค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างนะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ดาว พฤหัสย้ายใหม่ๆการเงินของท่านนั้นจะ มีผลกระทบเกิดขึ้นค่ะการเงินของท่านจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะมากนะคะโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านบุตรหลานบริวารคนรอบข้างและสัตว์เลี้ยงบางรายจ่ายท่านไม่คิดว่าท่านจะได้จ่ายกลับได้จ่ายจะมีรายจ่ายแบบด่วนๆเข้ามานะคะการเงินของท่านเป็นเงินหมุนเข้าๆออกๆมีเงินเข้ามือมาก็มักจะมีเหตุให้ท่านต้องใช้จ่ายและพอจ่ายออกไปหลังจากนั้นไม่นานก็จะมีเหตุให้ท่านได้เงินเข้ามือมานะคะดาวย้ายใหม่ๆท่านจะได้รับผลกระทบด้านการเงินค่ะภาระค่าใช้จ่ายเก่าๆจะหวนกลับมาในขณะเดียวกันนะคะภาระค่าใช้จ่ายใหม่ๆบางอย่างก็จะเพิ่มขึ้นข้อดีของท่านนะคะท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินค่ะท่านมีดวงจะได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้บางท่านมีคนให้เงินใช้บางท่านได้เงินที่ท่านรอคอยบางท่านได้เงินพิเศษจากงานพิเศษที่ท่านทำอยู่และท่านจะมีโอกาสได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่ด้วยนะคะบางท่านได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ช่วงนี้นะคะ ท่านมีดวงจะหมดเงินไปกับการดูแลรักษาสุขภาพบางท่านหมดเงินไปกับการทำศัลยกรรมเสริมสวยเสริมหล่อหรือว่าบางท่านก็บำรุงสุขภาพดูแลสุขภาพเป็นช่วงที่ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพจะเพิ่มสูงขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษค่ะส่งผลให้ท่านหมุนเงินได้คล่องขึ้นการเงินมีให้ใช้จ่ายแต่จะไม่มีเหลือให้ท่านได้เก็บออมและจะมีคนช่วยเหลือ support หากเงินขาดมือจะมีเหตุให้ท่านได้เงินในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายใหม่ๆค่ะแนะนำให้ท่านทำบุญเสริมดวงนะคะชาวราศีเมษ เช่นช่วยเหลือเด็กที่ลำบากเจ็บป่วยไม่มีคนดูแลช่วยเหลือ สัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลหรือบริจาคเงินซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ได้นะคะหากท่านไม่สะดวกก็ขอให้ท่านสวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆก็ได้จะเป็นการเสริมดวงที่ดีที่สุดสำหรับท่านจากนี้ไปนะคะถึงกลางเดือนเมษายนปี 2566 ชาวราศีกรกฎท่านจะมีโอกาสดีๆเข้ามาขอให้ท่านอย่าได้ปฏิเสธให้ท่านนั้นรีบไขว่คว้าเอาไว้ท่านจะมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังจากคนที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักท่านจะกลายเป็นคนที่มีคนรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือว่าในสายงานที่ท่านทำคนจะจับจ้องคนจะพูดถึงหรือจะมีคนเข้ามาชักชวนและให้โอกาสคนใหม่ๆที่ท่านรู้จักในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะมีผลประโยชน์สำหรับท่านในภายภาคหน้าจะมีประโยชน์สำหรับท่านในภายภาคหน้า ท่านจะมีทรัพย์สินเงินทองเพิ่มขึ้นบางท่านก็จะได้บ้านได้รถแต่ว่าจะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สินนะคะปัญหาเก่าๆที่ท่านเคยพบเจอจะกลับมาให้ท่านได้แก้ไขอีกครั้งหนึ่งอุปสรรคและปัญหายังคงมีอยู่ท่านจะได้พบเจอกับใครบางคนที่ไม่ได้เจอกันมานานแต่มีเรื่องอยากจะขอเตือนนะคะช่วงระยะเวลาจากนี้ไปจนถึงกลางเดือนเมษายนค่ะ ขอให้ท่านนั้นระมัดระวังนะคะ ก็คือว่าห้ามให้ใครหยิบยืมเงินโดยเด็ดขาด เพราะว่าท่านมีดวงจะโดนหลอกโดนโกง หรือโดนเอารัดเอาเปรียบเรื่องเงินเงินทองทอง จากนี้ไปอย่าหูเบาเชื่อคนง่าย อย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไป ห้ามใจอ่อนขี้สงสาร หากมีสิ่งที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น ขอให้ท่านมีสติและห้ามใจร้อนวู่วามนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมนี้ จะทำอะไรก็ขอให้มีความละเอียดรอบคอบ และขอให้ท่านนั้นคิดก่อนพูดเสมอ ถ้าจะมีเรื่องเดือดร้อนเข้ามาหากท่านพูดไม่คิด พูดเพราะหงุดหงิดโมโห ช่วงนี้ลูกหลานนะคะ จะทำให้ท่านนั้นหงุดหงิดโมโห แต่ว่าในขณะเดียวกัน ลูกหลานจะให้โชคให้ลาภแต่ให้ระมัดระวังค่ะ ญาติผู้ใหญ่จะเจ็บป่วยกระทันหัน คนรอบข้างนะคะ ทั้งที่บ้านและที่ทำงาน จะทำให้ท่านหงุดหงิดโมโหและหัวร้อน จากนี้ไปขอให้ท่านมีสติในการใช้คำพูด และควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆนะคะ สรุปค่ะดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้ ท่านจะดีขึ้นนะคะ ทั้งเรื่องงานและเรื่องเงิน แต่ท่านจะเหน็ดเหนื่อยเพิ่มมากขึ้น อุปสรรคก็จะเยอะขึ้นและใหญ่ขึ้นนะคะ เอาใจช่วยนะคะ ชาวราศีกรกฎขอให้ทุกท่านดวงดี พบเจอแต่สิ่งดีๆ เส้นทางเดินในเรื่องของการงานและการใช้ชีวิต ก็ขอให้สว่างสดใสอย่าได้มีอุปสรรคนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย ขอให้ทุกท่านนั้น ดวงดี มีเงินไหลนอง มีทองไหลมา สวัสดีค่ะ